ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บนพระธาตุพระศรีนครินทร์นะครับ ตรงนี้บริเวณใกล้ๆก็มี ร้านขายของฝากของที่ระลึก นี่เดี๋ยวผมจะพาชมวิวรอบๆสวยงามขนาดไหน จุดชมวิว พระอาทิตย์อุทัย ก็พระอาทิตย์ขึ้นก็เสียดายไม่ได้ขึ้นมาตอนเช้า เมื่อสักครู่ขึ้นมาจากจุดไหนไม่รู้ ก็เห็นดอยแม่สลอง สวยงาม อันนี้เดี๋ยวผมจะพา ชมรอบๆ ก็ไฮไลท์ของเจดีย์ก็มาสร้างอยู่ที่สูงมองขึ้นมาโดดเด่นมาก ก็สวยงาม อืมสวัสดีครับ
ครับ สบายครับ
บนดอยแม่สลองนอกจากที่นี่มีที่เที่ยวที่ไหนอีกไหมพี่
มี ไร่วังพุทธตาลอยู่ใกล้ๆนี่แหละแล้วก็มีไร่ชาหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็ไปชุยฟง แล้วก็ไป ตามสันเขาเทิดไทยวิวจะสวยมาก
ครับ
ก็ไปตอนเช้าหมอกตอนเช้าประมาณสักหกโมงครึ่งขี่รถไปตามสันเขาเทิดไทยนะไปหินแตก ไปเทิดไทยมันจะมีสองข้างมันจะสวย
ที่ว่าสุสานนายพลอะไรนั่นอยู่ตรงไหน
อยู่ไปทางนู้นเลี้ยวลงลงตลาดเนาะตลาดสามแยกเลี้ยวขวา
ครับ
ไปนู้นกด Google ไปเลยสุสานนายพล
ที่มีไฟสีของจีน เยอะๆนั่นใช่ไหม
ครับครับครับตรงนั้น นายพลต้วน
ครับ
ครับอยู่ตรงเลี้ยวขวาไปตรงนู้นครับมีวัดอีกที่หนึ่งเป็นวัดของของครูบาบุญชุ่มอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละครับ วัดอีกสาขาหนึ่งของครูบาบุญชุ่มอยู่ใกล้ๆกับใกล้ๆกับนายพลต้วน
อ๋อ เจดีย์ที่มองเห็นไกลๆคือ
คือ พระธาตุสันติธรรม วัดสันติธรรม
อยู่
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ก็ไปได้อยู่เนาะ
ได้ไปได้ไปได้หมด
อืม
แล้วก็ไปออกไปนี่จากไร่ชาฉีฟงก็ไปออกแม่จันแม่จันแล้วก็ไปอีกอีกซอยนึงก็เป็นดอยตุง
ถ้าถ้าเราลงถึงตลาดก็เลี้ยวซ้ายไปทางนี้เลยใช่ไหม
ครับครับไปเลี้ยวซ้ายไป
ก็ไปทางไร่ชาซูฟงได้ตรงนั้น
ครับครับครับแล้วก็ตรงไปตามทางใหญ่แล้วก็ไปถึงสามแยกอีก้อเนาะ
ครับ
สามแยกอีก้อมันมีซ้ายขวา
ครับ
ทางซ้ายนี่ไปทางเทิดไทย ทางขวาทางขวานี่ลงไปทางไร่ชาชีฟง ออกแม่จัน
ครับ
ครับผม
ไร่ชาอะไรนะอูฟู่ที่
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง วังพุทธัน
ก็ก็เลี้ยวซ้ายไปใช่ไหม
ครับครับครับ
ก็เลี้ยวซ้ายไปก็เห็นอยู่เนาะ
ครับครับเห็นครับ มัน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 ตรงตรงข้างนี้มันจะเป็นสวนชาเนาะ
ครับ
แต่แต่ก่อนถึงสวนชาที่เยื้องกันอ่ะมันอยู่ข้างบนที่เป็นเป็นเป็นคล้ายเป็นเป็นคล้ายพวกขายชาขายนั่นไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่ง
มันก็ติดติดทางไปอยู่เนาะอูฟู่นี่ก็ติดทางใช่ไหม
ครับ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  ชุด
ไร่ชา
ไร่ชาอะไร
ที่ว่าอูฟู่เมื่อกี้เนี่ย
ชุยฟง
ไม่ไม่ใช่สุยฟง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
แล้วก็วังพุทธตันผมรู้แค่นี้
เหรอ
ครับผม
ชุยฟงนี่อยู่แม่จันเนาะ
สีฟงอยู่แม่จันใกล้ๆนี่แหละใกล้ๆเนี่ยลงไปนี่แหละ
ครับ เอาขอบคุณครับ
ครับครับ ถ้าอยากไปเที่ยวชมวิวทางเลาะไปเทิดไทยเนี่ยสายไปอีกก้อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปลอง
ทางที่ผมไปชุยฟงไหม
ไม่ครับไม่ก่อนถึงชุยฟงก็เลี้ยวซ้ายสายไปอีกก้อสายไปอีกก้อจะมีด่านทหารตรงนั้น
เหรอ ครับ
ด่านทหารอยู่ตรงนั้นเขาเลี้ยวซ้ายไปเลาะไปประมาณสัก เจ็ดแปดโลเนี่ยนะมันจะมาแค่ชมวิวเฉยนะชมวิวชมวิวด้านซ้ายขวา
อ๋อแล้วแล้วเราก็กลับทางเดิม
ครับมันเป็นธรรมชาติหินแตกที่ที่มิตรชัยบัญชาตกตกหอ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ครับครับ
ถึงตรงด่านทหารขอเข้าเข้าไป เลี้ยวซ้าย
หินแตกเรื่องมันมันมีพิพิธภัณฑ์ขุนสาอยู่บ้านหินแตก
เหรอ
กับขุนสาอยู่ครับตรงนั้น
อ๋อ หนึ่งจุดสองสามสี่ ดอยแม่สลองมีสี่ห้าจุด ที่เที่ยว ถ้าฟัง พี่เขาบอก ชมวิวตรงนี้สวยงาม ถ้าตอนเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นคงจะสวยงามมาก ชมวิวแม่สลอง บนเจดีย์สมเด็จย่าครับ สวยงามอยู่ เดี๋ยวผมให้ดูแบบขยายขยายขยายครับ เห็นแบบใหญ่ๆกว้างๆ ของบ้านแม่สลอง ย้อนแสงอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ กลับมาพิกัดเดิม ก็ ชมเจดีย์สมเด็จย่าครับ สร้างไว้ ก็ข้างใน ก็ พื้นเปียกระวังลื่นเขาก็คงจะให้ถอดรองเท้า อยู่ตรงนี้ครับ ใส่ขึ้นไปไม่ได้ ข้างในก็ไม่มีอะไรมีพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จย่าอยู่ ก็ประมาณนั้น ส่วนทางนี้ก็ เป็นลานขายของ ฝากของที่ระลึก ของชนเผ่าคนแมว อันนี้ก็ต้นดอกพญาเสือโคร่งนะครับ แต่ดอกก็ร่วงหล่นไปแล้ว กำลังขึ้นใบ เรามาไม่ทันอยู่ สำหรับ คลิปชมเจดีย์สมเด็จพระศรีนครินทร์ครับ ขึ้นยอดเขามา ก็ ชมวิวพอยต์ ถ้าใครอยากมาชม ทะเลหมอกหรือดวงอาทิตย์ขึ้นยามเช้าก็ มาที่นี่ ขณะนี้เวลาก็ประมาณสองโมงกว่าก็ยังเห็นไกลๆครับคือทะเลหมอก ก็ยังมีให้เห็นอยู่ ทะเลหมอกครับ ขุนเขาสลับซับซ้อน ตรงนี้เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ ดูคลิปจบฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ